สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่40เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่40เนาะค่ะมาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะค่ะว่าปู่40จะเน้นบนให้เป็นตัวใดเนาะค่ะเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
พร
สาธุครับผม
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
ครับผม ล่างยังครับผมอ้วนนี่
วงกลมแล้ว
วงกลมแล้ว
บน
ครับ
วงกลมแล้ว
ครับ
มันจะเป็น59ประมาณนี้ละบน
โอ้
ค่ะ
คือหาเก่าปู
ประมาณ 59 เม็ด
ครับผม
ก็ให้หาเก่าหาปู
เดียว นะ
ปูก็ให้เก่าหาก็จะหาเก่า
เอามานั่นเขาว่ากลับด้วยเด้กลับด้วยประหัตเป็นว่ามันหลายได้ปูมันหลายได้นะต่อมันก็บ่หลายดอก
อ๋อ ครับผม
ครับ
59ตรงๆไม่ต้องกลับ
ค่ะ
59 ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
หาเก่าที่ปู
ครับผม
59ตรงๆไม่ต้องกลับอันนี้สูตรเต็มมัน
ครับปู
อันนี้คือสูตรเต็มสองสูตร
ครับ
บนหาเก่าครับผมเนาะ
สองสูตรจะ สูตรที่หนึ่ง เริ่มตั้งแต่วันที่1 กุมภา
ครับผม
ยังไม่หลุด
อืม
จะมีอยู่10 คู่ตรงๆสูตรที่สอง
ครับปู
เริ่มตั้งแต่ปลายปี
ครับ
ครับ
64นั่นละ8 คู่
ครับปู
แปดคู่ที่ปู
มี8 คู่
อืม
อันนี้
สรุปแล้วปี65ยังไม่หลุด
ปี65
ชนตัวไหนออกตัวนั้น
มันมาปู
ครับ
แมน
คือบันใจแท้
ชนตัวไหนออกตัวนั้น
<laughs>
<laughs> เฉพาะบน
เริ่มมั่นใจแล้วครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมเข่า 64 ครับผมล่างตรงๆครับผมเนาะ
ชนตัวไหนออกตัวนั้น
ครับ
นี่ที่ปูชุดเต็มปู
ชุดเต็มสองสูตร
ชุดเต็ม
สองสูตรสองชุด
ครับปู
ค่ะ
ชนแล้วมา
ครับ
ค่ะ
มันจะส้นกันที่
59กับ39บ่ค่ะ
แมนมีสองคู่
บนมาปูนี่
อืม
แมนบนเลยนี่
บน
บนอย่างเดียว
นี่ครับผมเนาะ
บนตรงๆไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ครับปู
บนตรงๆไม่ต้องกลับ
อันนี้ปูคือให้95ค่ะปู
ครับ
โอ้เขาก็ว่ากลับด้วยอันนี้
กลับด้วย
กลับด้วยครับผมเนาะนี่
โอ้ค่ะ
ครับ
ครับผมโค้งสุดท้ายครับผม
บัดโค้งสุดท้ายจะเหลืออยู่เม็ดเดียวเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เหลือแต่59เห็นบ่อยู่หัน
ครับ
ครับปู
ค่ะปู
ผมปู
นั่นล่ะ
อืม
เหลือแต่ตัวกลับ
แล้วปูก็ว่องเห็น3เก่ากับหาเก่าปูอยู่นี่
อันนั้นมันส่วนกันสองคู่ ตรง
อ๋อสองคู่ตรงๆครับ
ครับ
ๆสองสูตรสองคู่ตรง
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
มาจาก
ๆนั่นล่ะ
นี่ครับ
มันเมื่อเฮามาเทียบใส่สูตรที่เฮาว่างไว้เห็นบ่
ครับผมปู
ค่ะปู
มันจะเป็น9559ตัวนั้นเห็นบ่
ครับปู
เฮาเน้นตัวตรงๆมัน
ค่ะ
ครับนี่คือชุดเต็ม
แม่นคือชุดเต็มชุดแท้ๆของมันนี่ล่ะ
สอง สองสูตรชนกันที่3959
แม่น
มันบปู
เนี่ย
นี่ครับ
บัดนี้เฮามาส้นตัวนั้นมันจะชนเด่นที่
ที่
59เห็นบ่
อันนี้
ครับผม
ค่ะปู
ปูให้เก่าหานี่ปูนี่
ก็เก้าหาแล้วเฮาว่ากลับด้วยเนาะ
อ่า
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมปู
อืม
เอาตัวมันไปส้นตัวกลับมัน
เอามาให้
ครับปู
ครับผม
นั่นล่ะ ชนที่ตัวกลับ
นี่เป็นชุดเต็มนะคะ
ครับ
ชนที่39กับ 59 เนาะค่ะเป็นสองสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชม
แล้วปูเก้าหาบ่ปูเก้าหาบ่เอาหรอเต้
ค่ะ
95มันมาได้ออกตัวกลับอยู่
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะชุดเต็มนะคะ
ครับผม
ในปี 65 ยังไม่ออกตัวกลับ
ชุดเต็มบนค่ะ
ครับ
ปี65ยังไม่ออกตัวกลับ
มันจะเป็น 59ตรงๆ
ปูบ่เขียนไม่ปูบ่นี่ นะปู นะปูเขียนไม่ได้ปู
เท่ากับพิจารณาในวงกลมเลย
นะปู
ค่ะปู
บ่เขียนไม่ได้ครับผม
มันจะพิจารณาในวงกลม
แม่นบ่ บ่เขียนไม่ได้บ่
แต่ว่า 39นี่ก็เด่น
บน
เด่น
ในสองสูตรบ่ปู
แม้ในสองสูตรมันจะชนกันที่
ครับ ครับ
3959
อืม
3959
นี่ครับผม
นี่ตัวนี้มันปีกว่าแล้วเนี่ย
ชุดเต็มเนาะปูเนาะ
มันเกือบ2 ปี ตัวนี้4 7 8 9
ครับ
ครับ
36 งวด
ครับปู
36งวดติปู
แม่น
ครับผม
นี่จะเป็นยังไงเฮาหลักสิบหลักสิบมันมี3กับ5
ครับ
9 9บนตัวเดียวหลักหน่วย
ครับผม
9บนตัวเดียวหลักหน่วย
ค่ะ
อ๋อครับ ก็สั่น
10 9 10ล่าง ตัวเดียว
น้ำปูก็สั่นบ่เอาปูดาวตินเนาะ
เอา
พับพับพับครับผมเอาเนี่ยครับผมเนาะบ่เอาครับผมเอาชุดไหมครับผมเนาะนี่ครับเอาแค่นี้ครับผม
จะเป็นจังไง
เอาไปปู
39กับ59ปู
แมนมีสองคู่
สองคู่ครับผมบน
กับ
สองคู่เน้นๆแต่ว่า8คันผู้ใดบ่มักเขาก็จับประมาณนี้
ครับผม
กับปู
ค่ะ
ใน8คู่นี่8คู่ตรงๆนี่
กับ
ปี65มันจะยังไม่หลุด
ปี65ยังไม่หลุด
34 37 38 39
นั่นแหละ
54 57 58 59วงกลมที่39 59ตรงๆกับชุดบน
9 หลักหน่วยล่าง
ครับ
เม็ดเดียว
ยังปู
วิ่ง9หลักหน่วยว่า9หลักหน่วยบนเม็ดเดียว
9 หลักหน่วยบน
9 หลักหน่วยบน
ค่ะ
เม็ดเดียว9 หลักสิบล่างเม็ดเดียว
ครับปู ครับผม
9หลัก 10ล่าง
ฟันขาด
โอ
ก็คือว่าคันวิ่ง
้
อืม
ฟันขาด
วิ่ง
9บน9ล่างมาปู
แมนลูดหลักหน่วยเลยเก่า
ครับ
หลักหน่วย
คันวิ่งก็เก้าบนเก้าล่าง
อ๋อ
แต่ว่าเขาฟันไปที่หลักหน่วยบนเก่า
หลักหน่วยบน หลัก10ล่างมานี่
หลักสิบล่าง
อ๋อครับผม
ครับปู
นี่ครับ
ปี65ยังไม่หลุด
ครับ
งวดนี้มันจะเป็นยังไงมันจะเดินต่อบ่
แล้วปูครับผมอันนี้ซองอันนี้
ค่ะ
คนละสูตรบ่ปูนี่
สองสูตรสูตรที่หนึ่ง
คนละสูตรอ๋อสองสูตรครับผม
สูตรที่หนึ่งจะมี 10คู่ตรง
ครับ
ครับ
ๆสูตรที่หนึ่งจะเริ่มตั้งแต่จากที่มันผิดแล้วนะ
ครับ
ค่ะปู
มันผิดงวดวันที่17วันที่17มกราคมปี
ครับ
17มกราคมปี 65
65 หลังจากนั้นมาแล้วเถิกมาตลอดยังไม่ทันได้หลุด
แม่นบ่ปู
สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่งนะ
แมนจะเริ่มตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ ปี65 สูตรที่หนึ่ง
ครับ
สูตรที่สอง เริ่มตั้งปี64
ครับ
ครับปู
จนถึง 65ยังไม่หลุดนี่ใน
ครับ
ยังบรรลุที่ปู
8คู่ ที่นี่ที่เดียว
มันบ่
งวด
ค่ะ
ปู
แรกนี่งวดแรก
ค่ะ
สองสูตรนี้ชนกันครับนะปูเนาะ
สถิติเดินดี
ครับ
สองสูตรซ้อนกันจะเหลืออยู่2 เม็ด
สองคู่ ครับผม
3959ครับผมชนกันที่39กับ 59 39
เด่นสุดๆกันเฮาเด่นใส่ตัวที่เฮาปล่อยที่แรกมันจะ
59
ครับปู
เด่นที่59
ครับ
ค่ะปู
เห็นบ่
อ่าครับปู
ครับ อันนี้บนครับผมเนาะ
จะเด่นที่ 59เฮาว่าท่านได้สรุปนะตัวนะ
ครับ
ตัวนี้นี่ มันมีคำอธิบายอยู่เด้
ครับปู
นี่งวดที่41เป็นบ่
ค่ะ
ครับ
9กับ9กับ9กับ0มาตัว
ครับ
ครับ
งวดที่41เห็นบ่
ครับปู
4กับ5มาตัวงวดที่48
ครับ
ครับ
มันเมื่อมันบ่ซ้อนกันมันออกนำกันได้แต่ว่า คันตัวใดตัวหนึ่งไปหลักร้อย มันจะ บ่มีแน่นี่มันก็สิมาเป็นตัว
ครับ
อืม
เอาครับผม
คันสองสูตรนั่น
ครับผม
มาหลักร้อยสูตรใดสูตรหนึ่งมันจะมาออก3 3เก่าเลย
ครับปู
39 ที่ปู
ค่ะปู
แม่น
บนครับผมเนาะ39 59 ครับผมย้ำครับผม
ตอนนั้นมันนั่งเดินต่ออยู่เป็นงวดที่41 มันจะเป็นตัว59เม็ดเดียวเลย
ครับ
59 เม็ดเดียว
ครับ
ค่ะปู
อืม
59มันจะเป็นงวดที่41ไปเลย
ครับปู
ครับ จะไปหาซื้อเซตปูหาเก่าครับผม
คือดังแห้งค่ะปู
มาในคันสูตรนั่นน่ะ4กับ5ไม่มาสิ
ครับ
4กับ5หรือ5ไม่มาสิ มันจะเป็น39เลย
ครับ
ค่ะปู
39
คันเฮาเด่นอีหลี5เม็ดเดียวหลัก 10จังซี่นะ
59 ครับ
ห้าหลักสิบ
คันเฮาเน้นสุดๆนั่น5 เม็ดเดียวหลัก10แล้วก็9เม็ดเดียวหลักหน่วย
ครับ เก้า ครับปู
บน
โอ้
มาในตัวรองมันคือ3หลัก
ครับ
ครับผม
10มา3 9จังซี่
นี่ครับผมเนาะ
9 หลักหน่วยเม็ดเดียวยังไม่หลุดเด้อบน
ครับ
ครับ
เริ่มมาตั้งปี64
ค่ะปู
ครับปู
สามนี่ครับผมสูตรแรกครับผมเนาะ 39
เม็ดเดียวยังไม่หลุด เขาเลยเอา 3กับ5 มาเป็นหลัก10
59ครับผม
ครับ
สูตรแรก395 39 59
3 กับ5เป็นหลัก10
แล้วก็สูตรที่สอง39ก็59ครับผม
นี่ตัวนี้มันว่าให้หลุดตัวนี้มันจะเป็นงวดที่36
ครับผมปู
37อ่ะนี่
ครับปู
4 7 8 9นี่
ครับ
เขาสังเกตบางว่าจะ กันเขาไปเทียบหลักหน่วยตัวนี้กับหลักหน่วยนี่มันมา
ครับ
มันมีเก่ามาส้นตัวเก่ามา
ครับปู
ชน9ตัวเดียวมันมา
หลักสิบสามกับ
นั่นแหละ
ปู
หาเลยปู
ชุดล่างนี่ ยังเน้นตัวเดิมบ่ปู
เน้นตัวเดิม
ครับ
จะมี 4คู่เน้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เน้นสุดๆก็คือ91 96 96 ในส้นถึง4สูตรเลย
91
ครับ
แต่ว่ามัน
ค่ะปู
96 ครับผม
เป็นเลขดับเด้
ครับปู
ค่ะ
เด่นชนดับ
ครับ
ค่ะ
ล่างครับผมเนาะ
<laughs> ดับในงวดที่ 111 6ไม่มาทั้ง10ทั้งหน่วย
ครับ ครับปู
แต่ว่ามันมาเด่นแห้งเขาเลยเอาเป็นตัวเด่นไปเลย
ครับปู
มันดับชนเด่น
ชุดล่างครับ
นี่ครับผม ล่าง เน้น96กับ91ครับผมเนาะตัวร่อง97 98ครับผม
ใน4คู่พระท่านในหลุดเด้อปี65ยังไม่หลุดด้วยกัน
ครับปู
ค่ะปู
4คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
สี่คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
คันออกตัวกลับถือว่าผิด
ครับผม
ครับ
ค่ะ
แม่น บนถ้าออกตัวกลับก็ถือว่าผิด มัน
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ออกตัวกลับ
บนนี้ให้เน้นไปที่59
อืมค่ะ
39
แมนสองคู่
สองคู่ ครับแล้วก็ 04 0หาที่ปูปล่อยที่แหลก
สองคู่นั่นเนี่ย มันบ่เด่น
บอเด่นบอปู
มันบ่เด่น
ครับ
มันเด่นที่ ตัวที่เข้าไปได้มันเด่นที่59ตัวเดียว
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของปู40เนาะค่ะสรุปให้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะล่างปูยังกันยังเด่นเน้นที่ตัวเก่าเนาะค่ะปูยังเน้นที่69กับ91เนาะค่ะรองกับ97 98เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเน้นสุดๆคือ96ค่ะสำหรับแนวทางเลขบนเนาะค่ะปูว่าซนที่2สูตรเนาะค่ะปูให้2คู่เท่านั้นเนาะค่ะคือ39กับ59เนาะค่ะปูว่าเด่นสุดๆ59 39เนาะค่ะเน้นให้สุดๆแล้วเนาะค่ะค่ะหรือว่าท่านใดชอบชุดเต็มของปูเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นชุดแรกเนาะค่ะที่ปูให้บนเนาะค่ะ95เนาะค่ะ95 94 04 05เนาะค่ะเน้นที่95อันนี้ก็ยังยืนยันเน้นที่59เนาะค่ะตรงๆไม่ต้องกลับ59กับ39เนาะค่ะ ค่ะ แม่หมูกำลังทายเลขอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขสุขคนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ